คลิปนี้ทาสแมวห้ามพลาด ครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาที่คาเฟ่ลับๆ ลับแม้กระทั่งชื่อ ที่บ้านเล็กๆในซอยลึกลับ ความลับของซอยนี้ก็คือ ลับจริงๆ ลับจนผมสงสัยว่าเจ้าของร้านเคยหลงทางเข้าร้านตัวเองไหม แต่พอเดินเข้ามาเออหือ เหมือนวาร์ปมาอีกโลก จากถนนใหญ่ที่วุ่นวาย กลายเป็นสวนหลังบ้านสุดชิลสงบร่มรื่น คือบ้านหลังเล็กๆที่ว่าครับ น่ารักอบอุ่นเหมือนบ้านพักตากอากาศของแมว ถ้าคุณเหนื่อยจากชีวิตวุ่นวายอยากหนีไปซ่อนตัว แนะนำให้มาที่นี่ครับ ซ่อนตัวได้สบายใจแถมยังมีพนักงานขนปุย คอยต้อนรับ เข้ามาถึงปุ๊บก็จะมีพนักงานตัวเล็กออกมาคอยต้อนรับ พอเข้ามาในร้านจะพบกับการผสมผสานที่ลงตัว loft สไตล์ปูนเปลือยที่โคตรดิบ แต่ถูกปรับให้เป็นมินิมอลที่โคตร clean คือเขาใช้ปูนเปลือยนะ แต่ไม่ได้ปล่อยให้มันดิบเถื่อนจนเกินไป มันเหมือนกับว่าความดิบของปูนเปลือยถูกจับใส่เสื้อ และพาเข้าคอร์สพัฒนาบุคลิกภาพ เมนูเขามีให้เลือกหลากหลายนะ และกาแฟที่นี่เขาให้เลือกระดับความเข้มได้ แค่กลิ่นก็คือหอมเหมือนเพิ่งตื่นจากความฝัน โอ้โห เข้มจริง ไม่ได้เข้มแค่รสชาติ แต่เข้มจนรู้สึกว่าพลังงานมาเต็ม ส่วนแก้วนี้ของสาย soft ครับ โกโก้หอมนุ่มมัน เห็นชั้นนม ละมุนมาก อืม โกโก้หอมเหมือนกลิ่นรักแรกพบ นุ่ม นุ่มจนแทบจะกลืนลิ้นตัวเอง เสียงนกร้องนี่คือดีงามนะครับ ช่วยให้ใจเราสงบ แต่ผมว่าใจน้องแมวคงไม่สงบไปด้วยนะครับ โซนนี้คือห้อง วี ไอ พี ของเจ้านายครับ เป็นห้องที่เราจะเข้าไปพบกับคณะกรรมการบริหารของร้าน พื้นที่นี้ดีมาก มีคอนโดแมวที่นอนนุ่มๆ มีของเล่นครบครัน เมื่อคุณเปิดประตูเข้าไป คุณจะกลายเป็นพรมเช็ดเท้าที่มีชีวิตทันทีครับ น้องบางตัวจะมาดมๆ และจากไปอย่างรวดเร็ว น้องบางตัวอาจจะมานั่งที่ตักเราเลย ทำหน้าฟิน สรุปง่ายๆ คือ เราเป็นแค่ทาสที่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาหิวใจได้ฟรี ถึงเวลาแล้วครับ ต้องกลับสู่โลกแห่งความจริง กลับไปสู่สังคมที่วุ่นวาย กลับไปเผชิญหน้ากับรถติดกับงานกองโต
We love you. See you next time.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย